สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบสอง สำหรับวันที่ สิบสอง นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ หก สำหรับ หนึ่ง นะครับผมมา หนึ่ง สอง นะครับผม ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ หก มา ห้า หก ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ สอง หก ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็มา หก เจ็ด ในรอบปกติ สำหรับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินส่งไปทางไลน์กลุ่มนะครับผมให้อยู่ที่ แปดสี่ นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมก็จะได้ แปดสี่ นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสาม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะจุดหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งจะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งแปด สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดแปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม สี่หนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดสี่ แล้วก็ศูนย์เจ็ดห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ